อ่สุขสบายดีเนาะมันนี้มาพบมาพอกับซองใบลมคนสวนสชแนวคือเก้าเนาะมันนี้เฮาสิพาลูกชายมาปุ๊มักทั่วกับมักแต่งเนาะปุ๊กอยู่สวนอันซีดาเฮานี่แหละพี่น,นอ้องเฮาสิปุ๊กใส่ถังละเนาะนั่นคือถังดอกไม้เนี่ยมันเฮาบ่ได้ปุ๊กแล้วดอกไม้เฮาสิมาปุ๊มักทั่วกับมักแตงเนาะ อันนี้ก็สิเป็นมักแตงเนาะนี่แตงก็มักทั่วอันนี้ก็สิเป็นมักทั่วนะนตัวที่เราเอามาปุ๊กนี่มันสิเป็นพันมาตเตวีเนาะเอาซื้อนี่ซื้อมาเตซื้อยูฮานเพิ่นเลยเต่เพิ่นขายของเวียเนาะเขาสิเอามาปล๊กเบ้างเนาะอันนี้ก็สิเป็นดินเราสิปุ๊กเนาะดินเราไปเอาอยูฮอกแบไบป มีขีแ้แดนมีดินน้ำเนาะมันมกักผสมกันเฮาสิเอามาปลูกเนาะพี่น้องเนาะนี่เฮาสิมาปลูกใส่ถังนี่พี่น้องยังบ่เคยปลูกจักเทื่อใส่ถังนเนาะเฮาสิมาลองนํากันเนาะพี่น้องเนาะอาลูกายเ็ดนี่เนาะเฮาสิ เอาคิดดินใส้คุนะตัดดินใส้คุนะพี่น้องเนะไปไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้อง นี่ก็สิเป็นตัวเฮาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่เกมไปปุ๊บแบบนี้ ด่าห้าวยายหุ่ดินนี่เนาะเป็นแทวแล้วเอาสิมาผุ้ทั่วเนาะพี่น้องเนาะปุุ้ละสามเมนะ็ดเนาะเอาสิปุ้อันนี้เลยฮ้าบนจะปุ้บก็เป็นเนาะ นี oh. okay. ่เนาะอองหลังจากเาปูกมาทั่วแล้วเ่าจปุกมาแต่งเนะนี่นโเอเคโอเ้อเคอเเอโเ้อ Kang hoon bay, kang hoon bay, nak สําเล็ดเนาะพี่น้องเนาะในการปลูกมกักแตงกับมักทั่วเนาะนปูกแล้วมาตามกันเบึง้งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิง,งามบปล่เอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้องเบึ้งจบคลิปแล้วอย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะอ,าอ้าวขอขอบใจสบายดีเด้อ